บอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเสียงแบบ all solid เลยนะครับ เป็น fret zero fret นะ zero fret เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ intonation ไอตัวนี้นะครับทำเป็น R เลยครับ เราจะเจอแบบพวกกีตาร์หลักแสน สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยู่กับผมอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้ผมมีกีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรุ่นที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะครับ รุ่นนะครับ GAC-10 นะครับของกีตาร์ Mollo นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าสเปคเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับนะตัว top นะครับเป็น Solid Top Engelmann Spruce นะครับ Backside นะครับสวยทีเลยทีเดียวนะครับเป็นวอลนัทนะครับตัวคอเป็นมะฮอกกานีนะครับนะตัว bridge ตัวนี้นะครับเป็น Indian Rosewood headplate ก็เป็นIndian Rosewood เหมือนกันนะครับ ตัว rosette นะครับเดิมเป็น Oberon นะครับตรงโลโก้ก็เป็น Oberon นะครับแล้วก็ตัว binding นะครับเดิมเป็น ABS นะครับนะต้องบอกว่าตัวนี้นะครับนะ ทุกคนที่ได้ลองครับได้ฟังในไลฟ์นะครับเพราะก่อนที่เราจะทำรีวิวเราไลฟ์มาก่อนนะทุกคนบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเสียงแบบ all solid เลยนะครับนะถ้าไม่บอกว่าเป็น solid top นี่เขานึกว่าเป็น all solid นะครับนะแล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะครับนะผมต้องบอกว่าตัว fret นะเป็น fret zero fret นะ zero fret เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ intonation นะครับนะแล้วก็ไอ้ที่เด็ดอีกอันหนึ่งก็คือตัว fret เนี่ยมันทำเป็น R นะครับนะซึ่งส่วนมากเนี่ย fret ทั่วๆไปเนี่ยกีตาร์ราคาหลักหมื่นเนี่ยครับเขาจะทำเป็น 45 องศาไอ้ตัวนี้นะครับทำเป็น R เลยครับเราจะเจอแบบพวกกีตาร์หลักแสนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับว่าเสียงตัวนี้มันเด็ดกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง strum กันดูครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง picking กันดูครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง finger style กันดูครับ ได้ลองฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับ ราคาเพียง 11,300 บาทเท่านั้นนะครับ อย่าคิดว่าตัวนี้ 40,000 กว่าบาทนะครับนะ ในยุคสมัยนี้นะครับ กีตาร์เป็นไปได้แล้วครับ เสียงอย่างนี้นะครับ จ่ายเพียงหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะเป็นไปได้แล้วนะครับนะ ก็เรียกว่าเป็นกีตาร์ที่ action จากโรงงานเนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับนะเล่นง่ายมากๆนะ เสียงดีกีตาร์สวยเล่นง่ายนะครับผมว่าครบชุดสำหรับคนที่อยากจะได้กีตาร์สักหนึ่งตัวนะครับนะใครที่สนใจสำหรับ Mollo นะครับ GAC-10 นะครับนะแวะไปเยี่ยมชมได้ที่ Mayson Guitar Shop ทุกสาขานะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ